เรื่องของแพทองธารหรือคุณอุ๊งอิ๊ง กับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยผมเคยพูดไปแล้ว
ว่าให้ตัดภาพความเป็นอุ๊งอิ๊งออกไปก่อน ตอนนี้กำลังมองในภาพของว่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทย วิพากษ์วิจารณ์เรื่องเนี้ยอะไรถามว่าได้ไหม คำประเด็นคือว่าได้
ในเชิงของการบริหารในเชิงของกฎหมายที่เป็นหลักในการบริหารสำหรับอธิปไตยของไทย
คำว่าเป็นอิสระเนี่ยใครเป็นคนกำหนดให้เป็นอิสระ ต้องบอกอย่างนี้นะคำว่าเป็นอิสระยังไงคุณก็ไม่อิสระนอกรัฐธรรมนูญ
ที่คิดว่าผมเนี่ยดีเฟนต์บ้างเป็นนายแบกบ้างให้ผมไปดูกฎหมายของธนาคารแห่งประเทศไทยบ้าง คือพวกคุณไม่รู้จักผม แล้วไม่รู้ว่าผมเคยทำอะไรอย่างไรมาก่อน นะครับผมบอกอย่างนี้ก็แล้วกันว่า ถ้าคนไปตามตั้งแต่ปี 2548 คุณไปดูว่าใครเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย นี่คือเอกสาร นะครับที่ผมเนี่ย มีส่วนเกี่ยวข้อง กับเรื่องเหล่านี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องให้ผมไปอ่านข้อกฎหมายเกี่ยวกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เหล่านี้คือสิ่งที่ผมได้เอกสารเกี่ยวกับ ธนาคารแห่งประเทศไทยไปดูว่าปี 2548 เนี่ย มีการฟ้องร้องเอาผิด ใครที่เกี่ยวข้องกับ ผู้บริหาร ของพรรคที่สืบเนื่องมาเป็นพรรคเพื่อไทยไปศึกษาดู เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ได้หมายความว่าผมจะไป แบกอะไรใคร แต่ผมกำลังพูดถึงเชิงของการบริหารว่า และผมมีการพูดไลฟ์ไปแล้วด้วยแต่ว่าบังเอิญว่า ตอนไลฟ์เนี่ยมันมีการเปิด หน้าตัวที่เป็นคลิปต่างๆอยู่ในนั้น เลยถูกจำกัด แล้วไม่สามารถดาวน์โหลดมาได้ก็พูดซ้ำนะครับขี้เกียจไปดาวน์โหลดแล้วนะครับ ผมบอกว่า เราต้องแยกเป็น2เรื่องในฐานะที่พูดในฐานะที่มีความเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอันนี้พูดได้ แต่ว่าพอเป็นผู้พูดเนี่ยเป็นคุณแพทองธารชินวัตร
มันคือความเป็นหัวหน้าพรรค ที่พูดวิจารณ์สิ่งนี้ซึ่งอันเนี้ยทำได้ แต่ว่าพอไปพูดถึงว่าคุณอุ๊งอิ๊งมาพูดอะไรต่างๆที่พูดออกไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันเกิดความลดทอนความน่าเชื่อถือของตำแหน่งนั้นเพราะประสบการณ์หรือการเล่าเรื่องของคุณอุ๊งอิ๊งที่เคยทำมาแต่เดิมเนี่ยมันทำให้คนไม่เชื่อในคอนเทนต์ของคนพูด
ถ้าคนเขียนบทให้กับคุณแพทองธารเนี่ย ต้องถือว่าสอบตก ถ้าคุณแพทองธารพูดเองก็ต้องถือว่าสอบตก เพราะอะไรเพราะว่า อันที่หนึ่งคือในช่วงระยะเวลาที่เขาพูดเนี่ยตั้งแต่ปฏิวัติรัฐประหารไป8ปีที่ผ่านมาเนี่ย คนที่ชื่อว่าอุ๊งอิ๊งไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเข้าไปมีบทบาทที่ทำให้คนเห็นความประจักษ์เด่นชัดว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นอย่างไร และโดยเฉพาะเรื่องของประสบการณ์ในการที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะของแพทองธารเนี่ย มันทำให้คำพูดของคนที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ย ขาดความน่าเชื่อถือในตำแหน่งนั้นผมก็พูดชัดๆซึ่งผมบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราจะต้องพูดมันต้องเคลือบคำในบางเรื่องเช่น จากประสบการณ์ ที่ผ่านมาของผู้บริหารในพรรคเพื่อไทยเนี่ย ได้มองว่าการดำเนินงานในเชิงนโยบายเศรษฐกิจจะต้องมีนโยบายการคลังและนโยบายการเงินที่สอดประสานกัน ซึ่งปัจจุบันกฎหมายได้บัญญัติไว้ให้ตัวของธนาคารแห่งประเทศไทยมีความเป็นอิสระในเชิงของการดำเนินงานเพื่อเสถียรภาพทางด้านการเงินของประเทศ แต่ในขณะนี้เรามีความจำเป็นที่จะต้อง ดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจทั้งนโยบายการคลังและนโยบายการเงินเนื่องจากผมพูดชัดๆเลยว่าผมก็รู้ว่าคำว่าดูดเงินน่ะคนอาจจะไม่เข้าใจ แต่ผมเนี่ยมานั่งศึกษาดูแล้วเข้าใจว่าเงินถูกดูดออกไปเนี่ยเนื่องจากมันมีนวัตกรรมทางการค้าและการลงทุนทางการเงินเช่นคริปโตเคอเรนซี เช่น Forex เช่น ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของแชร์ลูกโซ่ต่างๆซึ่งทำให้เงินนั้นมันถูกนำไปใช้ในการลงทุนด้านอื่นๆซึ่งมันจะมีผลต่อการบริโภคภายในประเทศถ้าเราพูดแบบนี้ครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าคุณอุ๊งอิ๊งเข้าใจเรื่องราวต่างๆแต่พอเขาไปพูดเชื่อมโยงแค่ว่ากฎหมาย ทำให้ ตัวของธนาคารกลางเป็นอุปสรรคเนี่ยคำนี้ มันเป็นคำที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งทำให้เรา มองในมุมของพรรคเพื่อไทย และการดำเนินงานในความเป็น professional ของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นปฏิปักษ์ต่อกันมันคือสัญญาณและมันคือแนวโน้มที่พูดออกไป ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าด้วยความเป็น หัวหน้าพรรคเพื่อไทยจริงๆพูดได้ คำว่าพูดได้คือสามารถที่จะพูดในเชิงของการวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่คอนเทนต์นั้นเนี่ย มันไม่เหมาะสม ในเชิงของ การมีส่วนร่วมหรือความพยายามที่จะสร้างการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายร่วมกันมีหลายเรื่องที่ผมพูดที่เรามองว่าคำพูดของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันมีผลหลายเรื่องเช่น คุณไปฟังนะครับไปฟังย้อนหลังนะครับ เช่น การบอกว่าเสียเวลาในระยะเวลา8ปีที่ผ่านมา ซึ่งคุณลืมไปหรือเปล่าว่าพรรคร่วมรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย มีหลายๆส่วนที่มีความเกี่ยวข้อง กับ8ปีที่ผ่านมา อะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันมีเรื่องที่มีความละเอียดอ่อนที่ ตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยถ้าคุณอุ๊งอิ๊งให้คนเขียนบทให้ต้องถือว่าคนเขียนบทเขียนในบทบาทที่ตัวเองอยู่เบื้องหลังในการเขียนแต่ไม่ได้นึกถึงคนพูดว่ามันจะต้องมีความสอดประสานกันทำให้คำพูดที่พูดออกมาเนี่ย มันเป็นคำพูดของคนที่อยู่เบื้องหลังที่อาจจะเป็นคนอื่นที่สามารถจะพูดได้แต่พอใส่ตัวตุ๊กตาที่เป็นคุณอุ๊งอิ๊งไปครับมันทำให้เกิดปัญหา แต่ว่าผมคิดว่าในมุมต่อไปก็คือว่า คนที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าจะเป็นคุณณัชชาไม่ว่าจะเป็น ทางฝั่งของพรรคประชาธิปัตย์ นะครับสองอันเนี้ย แล้วคุณมีความรู้อะไร คุณรู้เรื่องหรือเปล่าเกี่ยวกับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับบทบาทหน้าที่ ของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย คำว่าปากพล่อยเนี่ยย้อนกลับไปดูที่พรรคตัวเองก่อนนะครับคุณณัชชา ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ คุณทราบดีครับในเรื่องของงานทางด้านของ การคลัง ลองไปถาม ผู้บริหารหลายๆท่านก่อนหน้านี้ที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณแก้ไขประเด็นปัญหาเกี่ยวกับความขัดแย้งในเชิงของนโยบายการเงินและนโยบายการคลังอย่างไร เด็กน้อยสองคนอย่าพูดมากครับ มันจะแสดงความไม่ฉลาดของฝ่ายค้านครับ